สวัสดีจ้า มาจ้ากินข้าวเช้าด้วยกันค่ะ วันนี้ ไก่ย่างหมูทอด
แล้วไม่กินแน่
ไก่ย่างหมูทอดค่ะ
ไม่กินนะฮะน้ำ
ค่ะ
กินไหน
ต้มเครื่องใน
น้องกินไหนอ่ะน้องไม่กินไหน
ทอดไข่
น้องกินไหน
น้องใหม่กินนมค่ะ น้องใหม่กินนม กินข้าวแล้ว น้องใหม่กินข้าวแล้ววันนี้ กินด้วยกันนะคะ ต้มชิมต้มก่อน ต้มอร่อยอยู่ ไม่ได้ทำเองหรอก ซื้อเขา ต้มเครื่องใน เครื่องในหมู น่ากินอยู่ กินด้วยกันจ้า มามามากินด้วยกัน หมูทอด ไข่เจียว เนี่ยมีอันนี้ด้วย มีปลา เขาเรียก ปลาเค็มตัวเล็กๆอ่ะ เอามาชุบ ไข่ทอด อร่อย ปลาเค็ม บ้านนู้น บ้านตรงข้ามเขาให้มา เขามาจากบ้านนอก เขาบอกเขาไปตกจุ้ง อร่อย มันไม่เค็มมาก เขาทำแบบ ทำเหมือนเปรี้ยวๆ ทำเหมือนแบบเค็มๆเปรี้ยวๆอ่ะจ้ะ วันๆไม่รู้จะกินอะไร หาของกินยาก ไม่ได้หาของกินยากหรอก ไม่รู้จะกินอะไร แต่ต้มอร่อยดีอะ เจ้านี้เขาทำอร่อยอยู่ ซื้อกินทีไรก็ หมดตลอด เมื่อคืนน้ำไม่ไหลเสือไม่ได้อาบน้ำ บ้านข้างนู้น บ้านตรงข้าม 2-3 หลัง ในหมู่บ้านเขาไหลหมดเลย มีบ้านน้องปีใหม่อะน้ำไม่ไหลจน4 ทุ่มน้ำไหลอ่ะ ดีแต่มีเอาถังมาเปิดสำรองไว้อยู่ แต่แบบ มันก็ไม่เยอะเนาะ ถ้ามันไม่ไหลก็เช้ามาก็ไม่มีน้ำอาบเขาซ่อมบ่อยบ่อยท่ออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวก็ไม่ไหลเดี๋ยวก็ไม่ไหล จนหมดในถังเก็บน้ำใหญ่ๆอ่ะจนหมดนะใช้กันจนหมดเลย กินทอดไข่ก็อร่อย มามามาค่ะมากินด้วยกันค่ะ น้องปีใหม่กินข้าวอีกไหมคะ ฮะ กินไหมเนี่ย กินอีกหรือเปล่า อยากกินคนเดียว เสียงได้น้ำอืดอืดอยู่ แม่น้องปีใหม่เขาออกกะมาเขาอาบน้ำ เสียงดังอ่ะ ข้าวเหนียวเมื่อวันก่อนนึ่งข้าวเหนียวกินถึงเมื่อวานหมดละวันนี้ได้กินข้าวเจ้า มีแต่ของแห้งๆ หนูได้ซดน้ำต้มมาซดน้ำต้ม ไก่ไก่ไก่ ไก่ก็ไม่อยากกิน กินต้มดีกว่า ต้มอร่อย วันนี้แดดอย่างแรงเลย แดดอย่าง จ้าเลยอ่ะ คนสวย ไม่สนใจยาย่าเลยนะทุกคนสวยดิ กินนม เมื่อเช้ากินข้าวไปแล้วสายๆย่าบอกว่า แม่เลิกงานมาเดี๋ยวย่าให้กินต้องพักก่อน ไปกินแล้วไม่สนใจใครเลยนอนเฉย ใช่ไหมคะ น้องปีใหม่ ปีใหม่เอ้ย ไม่สนใจนอนดูดนมเฉย สดแต่น้ำต้มเนี่ย อร่อยมาก กินข้าวไหมพี่เออ มากินเลย คำใหญ่ๆ ไปไหน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มาทักทายป้าลุงป้าหน่อยดีเร็วๆ
ปีใหม่เล่นกับยายเลย
ขาบขวมนมเดินตามหลังแม่ไปเฉย ฉีกไก่ดีกว่าเฮ้ย ไก่ ไก่ย่าง
อะไร เดี๋ยวยุ่งก็กัดเนี่ย
ไก่อบย่างมาด้วยจ้า นี่น้ำพริกน้ำพริกมัน กินข้าวหลาน หลานกินข้าวไม่หมดย่าเอามากินต่อ เช้าเขาก็กินข้าว พร้อมปู่ ปู่กินก็บอกกินพร้อม กินข้าวเสร็จก็ให้ปู่ไปส่งโรงเรียน <laughs> โรงเรียนรอบซอย ไก่อบย่างอร่อย เนื้อนิ่มๆ น้ำจิ้มเข้มค่ะ ดูน้ำจิ้มเข้มข้นเลย เริ่มหมดแล้ว นิ่มเลย มานะจ้า สู้ปลาเค็มแล้วไม่ได้เลยเนี่ย กินแล้วก็ต้องมี แบบ ปลาเค็ม ปลาอบเค็ม ใช้มือละ ถ้าไม่ใช้มือก็กินไม่ได้ เนื้อมันนิ่มอร่อยอ่ะ ข้าวเลย <laughs> ซดน้ำต้มนี้ก็ดีกว่า น้ำต้มอร่อย ไม่ใช่ซดเนี่ย เอาข้าวหลามมากินจะไม่หมดแล้ว อิ่มแล้วเนี่ย อิ่มละ กินอย่างเยอะ ทอดไข่ ทอดไข่ ทอดไข่กินได้ตลอดอาหารหลัก ไม่มีอะไรก็กินทอดไข่ อร่อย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  อร่อยมากๆเลย ทั้งมือทั้งช้อนทั้งส้อม ครบชุดค่ะ เดี๋ยวคำสุดท้ายแล้วนะคะ อิ่มมากเลย มาจ้า นี่คำสุดท้ายแล้วกินอย่างเยอะ อิ่มมากๆเลย คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ ช่วยติดตามกดกระดิ่ง Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แค่นี้นะคะ บ๊ายบายจ้า